เป็น variation ของพัทธะหรือผีเสื้อ ช่วยคลายการเมื่อยตึงของสะโพกของหลังของขาจากการนั่งทำงานทั้งวันนะคะ เริ่มต้นด้วยการนั่งหลังตรงฝ่าเท้าประกบ ส้นเท้าห่างจากสะโพกนะคะ ประมาณฟุตครึ่งถึง2ฟุตแล้วแต่ความสูงและความยืดหยุ่นของแต่ละท่าน เริ่มต้นด้วยหายใจเข้ายกแขนสองข้างมองขึ้น กระดูกสันหลังเป็นเส้นตรงนะคะหายใจออกแล้วก้มตัวไปด้านหน้า ลดมือสองข้างวางพื้นใช้ข้อต่อสะโพกของตัวเองเป็นจุดหมุน เดินมือสองข้างไปให้ไกล เดินจนกระทั่งรู้สึกว่าไปมือสุดแล้ว หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลดลำตัวหลังและไหล่ลง ลดลงเท่าที่ได้ให้กระดูกสันหลังยังคงเป็นเส้นตรงอยู่ รู้สัมผัสความตึงที่เกิดขึ้น รู้ลมหายใจเข้าออกสบาย หายใจเข้าขึ้นค่ะ ยกแขนยกตัวตรงมองขึ้น หายใจออกมือสองข้างวางด้านหลัง เอนตัวถ่ายเทน้ำหนักมาที่มือปลายนิ้วหันหามือหลังให้ตรงไว้ค่ะ หายใจเข้า หายใจออกฝ่าเท้าประกบดันหากันให้แน่นดันยกสะโพก ดันขึ้นให้สูงเท่าที่ได้ให้รู้สึกว่าแขนและไหล่ตึงคอศีรษะทิ้งลงสบาย ลดสะโพกลงวางนั่ง ยกแขนสองข้างขึ้น หายใจเข้า หายใจออกเอนตัวไปด้านซ้าย ลดมือซ้ายลงวางพื้น เลื่อนมือไป มือขวาคาบศีรษะ เหยียดนิ้วให้ตึงค่ะ ลมหายใจสบาย หายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกเอนไปด้านขวา ลดมือขวาลงวางพื้น เลื่อนมือไปให้ไกล เอนตัวไป มือซ้ายคาบศีรษะ ลมหายใจสบาย แล้วหายใจเข้าขึ้นค่ะ หายใจออกบิดลำตัวไปด้านซ้าย มือขวาอยู่ที่เข่า มือซ้ายอยู่ที่พื้น เข้ายืดหลัง หายใจออกแล้วบิดตัวไปด้านซ้าย หันหน้ามองผ่านไหล่ซ้าย คอและไหล่ผ่อนคลาย หายใจเข้าหันกลับค่ะ ยกแขนสองข้าง หายใจออกบิดตัวไปด้านขวา มือซ้ายวางที่เข่า มือขวาอยู่ที่พื้น ยืดหลังให้ตรง บิดลำตัวไปด้านขวา มองผ่านไหล่ คอและไหล่ผ่อนคลาย หายใจเข้าค่ะหันกลับยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกค่ะมือซ้ายอ้อมเอวมือขวาวางพื้นเฉียงไปด้านซ้ายเลื่อนมือไปให้ไกล ลำตัววางหลังและไหล่วางลง รับรู้ลมหายใจสบายค่ะ ขึ้นมาค่ะหายใจเข้ายกตัวยกแขนสองข้างมองขึ้น หายใจออกค่ะมือขวาอ้อมเอว มือซ้ายวางพื้นเฉียงไปด้านขวาแล้วเลื่อนไป รู้สัมผัสอยู่ภายในร่างกาย ระหว่างที่ค้างท่ารับรู้ลมหายใจสบายๆของตัวเอง แล้วขึ้นมาค่ะหายใจเข้ายกตัวยกแขนสองข้างขึ้น หายใจเหยียดขาสองข้างตรงไปด้านหน้า แล้วหายใจเข้ายืดหลังให้ตรงถีบส้นเท้าสองข้างให้ตึง หายใจออกแล้วก้มตัวลงมือสองข้างจับไปที่เท้า หรือข้อเท้า ก้มลดลำตัวหลังและไหล่ลง วางลำตัวลงรับรู้ลมหายใจสบาย ขึ้นมาค่ะหายใจเข้า ออกคลาย